ตรงๆตั้งหน้าตรงๆตั้งใจดีๆเราได้ตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีตอนที่เราขอพระกรรมฐานไปแล้ว มันเป็นการใช้สัจจะความจริงที่เราเป็นอยู่ ตั้งอธิษฐานในสิ่งที่เราจะทำให้เกิดผลขึ้นมา เราได้สร้างบารมีเพื่อให้เกิดบารมี ต่อเนื่องกันไป รูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าเครื่องห่มอิริยาบถที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ ให้เห็นกายชัดๆถ้านั่งนั่งอย่างไรถ้ายืนยืนอย่างไรขณะนั่งอยู่แขนขามือของเราวางอยู่ในลักษณะอย่างใด เก็บหู เก็บตาเก็บจมูก เก็บอายตนะภายในของเรา ปล่อยวางต่ออายตนะภายนอกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่มากระทบ ให้รู้อยู่กับปัจจุบันก็พอ การประพฤติปฏิบัติการทำกรรมฐานคือรู้อยู่กับปัจจุบัน เห็นกายของเรา เห็นใจของเรา พิจารณากายแล้วก็เข้ามาพิจารณาใจของเราคิดอะไรก็รู้ รู้สึกอย่างไรก็รู้ หรือแม้แต่มีอารมณ์ที่เกิดขึ้น เป็นอย่างไรเราก็รู้ รู้กายรู้ใจในปัจจุบันคิดนึกอะไรรู้สึกอย่างไรอารมณ์เป็นอย่างไร ค่อยๆค่อยๆพิจารณา ไม่ต้องไปปรุงแต่งไม่ต้องวิตกวิจารณ์ขึ้นมาแค่ เรามองให้เห็นให้เท่าทันกับความรู้สึกนึกคิด สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม เรากำลังพิจารณากายของเรา แล้วก็จัดกายใจของเราลงไปในหมวดเวทนา เวทนาสามสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนา อุเบกขาไม่สุขไม่ทุกข์เฉย เบื่อหน่ายคลายวางอาจจะเป็นทุกขเวทนาหรือสุขเวทนา ยินดีพอใจก็อาจจะเป็นสุขเวทนาหรือทุกขเวทนาให้จัดกายใจของเราพิจารณาว่าขณะปัจจุบันตอนที่เราเริ่ม เรามีเวทนาใดเราเสวยเวทนาใดอยู่ ทำความรู้